สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแม่มนนะคะ ปุณนิสาธีรภาสิริค่ะ
Hello everybody, my name is Tan Tirapasiri, but you can call me Miyu.
ความรู้สึกแรกนะคะ ที่รู้ว่าน้องมียูแล้วก็คุณแม่นะคะ ได้ไปพูดที่เวที COP ยี่สิบเก้า ของ ยู เอ็น นะคะ คุณแม่รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นความทั้งตื่นเต้นดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นโมเมนต์ที่คุณแม่ไม่สามารถลืมได้เลยค่ะ
When I first found out that I was going to speak at COP twenty-nine, at first I couldn't really comprehend the magnitude of this event. But then after a few minutes, I realized that I was really doing this and I was really going to speak at a world stage, which has always been my, my dream. And not only that, I was also able to speak on a global stage about my greatest passion, which is the environment. And I just felt a sense of immense pride, gratitude, and happiness.
สำหรับน้องมียูนะคะ ลูกของคุณแม่ที่ภูมิใจมาก ก็คือจริงๆเนี่ยน้องเขาก็จะมีความสนใจหลากหลายค่ะ ตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็จะเหมือนว่าจะชอบ explore ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็สิ่งที่แม่รู้สึกว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆของน้องเขาก็คือการไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยนะคะ ถ้าน้องเขาตั้งใจจะทำอะไรเขาจะไปสู่จุดหมายนั้นอย่างตั้งใจค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่เป็นคุณแม่นี่ภูมิใจมากๆ แล้วก็จุดอย่างหนึ่งนะคะที่คุณแม่ประทับใจก็คือตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ น้องเขาจะรู้สึกว่าเหมือนกับสนใจแล้วก็รู้สึกเหมือนอยากทำให้โลกเราอ่ะดีขึ้น โดยเน้นเรื่องของการทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ คือแม่จริงๆแม่ก็ไม่แน่ใจว่าเริ่มตั้งแต่น้องเขาอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ คุณแม่สังเกตว่าน้องเขาจะมีเหมือนกับ passion แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะรักษาสิ่งแวดล้อม รู้สึกสงสารเวลาได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งมีชีวิตในท้องทะเลเต่าทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ที่เหมือนกับได้รับบาดเจ็บ หรือบางทีต้องตายไปจากการที่เราอาจจะไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเท่าที่ควรเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำให้มันมาสู่โปรเจกต์สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนั้นคุณแม่จำได้ว่าน้องมียูน่าจะอายุสักประมาณสิบขวบนะคะ แล้วก็คือเนื่องจากว่าน้องอะเขาก็จะชอบเรื่องศิลปะ ชอบชอบวาดรูป ชอบที่เหมือนกับว่าทำงานศิลปะพวกคราฟประดิษฐ์นั่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนื่องจากมี passion แรงกล้าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็เลยมาคุยกับคุณแม่ว่าอยากจะเหมือนกับทำโปรเจกต์ที่ทำให้ความสนใจของตัวเองในเรื่อง art แล้วก็ passion ในการต้องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ย เข้ามาด้วยกันนะคะ ก็เลยเกิดเป็นเหมือนกับโปรเจกต์ของที่ตอนนั้นเรียกว่า Tan Prank Art นะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่น้องเขาอายุประมาณ สิบ ขวบค่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายว่าโปรเจกต์นี้เป็นยังไงนะคะ
So ever since I was a child and I heard about the dire issues happening with our environment, I always thought that there was a way to fix this, and there was a way that children like me could also work together to fix this. So I decided to take action by combining my two passions, the environment and art, to create Tan Prank Arts, where I sell different bags and shirts with my own designs, and I donate the money that I make towards supporting the environment and helping people in need. And that has made me extremely happy because it shows that even if you're just a small child or no matter who you are, you can always use your passions to make the world a better place.
ประทับใจค่ะ คือน้องเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นนะคะ คุณแม่ก็คือไม่ได้ซื้อกระเป๋าเลยค่ะ ก็คือสะพายแต่กระเป๋าฝีมือลูกทันแพงอาร์ตค่ะ ภูมิใจมากค่ะ การเตรียมตัวก่อนการเดินทางนะคะ ก่อนที่จะพาน้องมิยูไปพูดที่เวที COP ยี่สิบเก้า ที่จัดที่ประเทศอาเซอร์ไบจานนะคะ คุณแม่ก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับความรู้ว่าอาเซอร์ไบจานเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหน มีวัฒนธรรม อาหารการกินประมาณไหนนะคะ เราก็จะได้มีความรู้เกี่ยวกับประเทศที่เราจะเดินทางไป แล้วก็ที่สำคัญอากาศค่ะ เราก็ต้องดูว่าอากาศประมาณไหน เราจะได้เตรียมเสื้อผ้า แล้วก็เครื่องใช้ส่วนตัวได้ถูก และที่ขาดไม่ได้ก็คือเสบียงนะคะ ทั้งอาหารไทย พม่า แล้วก็อาหารการกินต่างๆเล็กน้อย ขนมของทั้งคุณแม่และของน้องมียูค่ะ
So preparation for me was everything my beautiful mother said, include and additionally, I also had to prepare my speech. So I did a lot of writing and improving my speech, and I came up with SEEDS, S E E D S, save, earth, encourage, don't wait, and sustainability. And I think it was a great way to sort my ideas with this acronym and sort of divide them to make people understand them better. And I also spent a lot of time memorizing the speech around one week, and I would try to rehearse around five to ten times per day just to really memorize it by heart.
ความรู้สึกหลังจากที่กลับมานะคะ เอาตรงๆ คุณแม่ก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองฝันไปนะคะ เพราะการได้ที่ได้ได้ได้ไปที่งาน COP ยี่สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นความประทับใจแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่หนึ่งในโอกาสที่ดีที่สุดของคุณแม่แล้วก็น้องมียูมากๆเลยอะค่ะ การที่เราไปได้เห็นหน่วยงานต่างๆ ที่เหมือนกับมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้นทั่วโลกเลย ได้เห็นโครงการเห็น innovation ใหม่ๆ ที่ที่บางทีเราก็โอ้รู้สึกว้าวมากว่าตอนนี้เทคโนโลยีก้าวไกล แล้วก็ถึงเทคโนโลยีจะก้าวไกลขนาดไหนเนี่ย เราก็ต้องไม่ลืมที่จะ protect โลกของเราไว้รักษาโลกของเราให้อยู่ได้ยั่งยืนนานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่านอกจากความประทับใจที่คุณแม่ได้เห็นลูกมียูเนี่ยอยู่บนเวที COP ยี่สิบเก้า ระดับโลกร่วมกับเขาเรียกว่าเด็กๆเยาวชนจากทั่วโลกแล้ว คุณแม่ก็รู้สึกว่าโหรู้สึกชื่นชมอะค่ะที่ที่เด็กๆมีเขาเรียกว่ามีพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้แสดงออกในทางสร้างสรรค์ แล้วก็ถามว่าคุณแม่ภูมิใจในตัวน้องมียูไหมภูมิใจมากค่ะ แล้วก็ยังภูมิใจไปถึงเด็กๆทุกคนที่ได้พูดที่เวที COP ยี่สิบเก้า ด้วยค่ะ
So when I first returned, I felt like I had just got back from the adventure of a lifetime because I had experienced so much culture and so many new things. Like one of the highlights was the mud volcano where I smeared mud all over my face because they said it had great skincare properties. But not only that, the best thing that I that I felt after I returned was that so many different cultures up come together to really appreciate our world and our environment and the need to protect it. And it really shows how many people are dedicated towards making our world a better place. And I am so proud that I am able to be one of those people. And I believe that you can also be one of those people.
เสียงตอบรับจากคนรอบข้างนะคะ ตอนที่กลับมาเนี่ยมีความรู้สึกที่ใจฟูมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็รู้สึกชื่นชม แล้วก็ภูมิใจไปกับคุณแม่ที่น้องมียูนะคะ ได้มีโอกาสที่ดีมากๆในชีวิตที่ได้ไปพูดบนเวที COP ยี่สิบเก้า ระดับโลกนะคะ อนอกจากความประทับใจเรื่องเรื่องภูมิใจแล้วเนี่ยค่ะเราก็รู้สึกเหมือนกับว้าวมากว่าโอ้มีเหมือนกับรายการที่เห็นคุณค่าความสำคัญของเด็กๆ แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยค่ะได้มีโอกาสขึ้นไปสู่เวทีโลกได้ค่ะ แล้วก็ตัวสปีชของน้องมียูเองเนี่ยก็ได้รับการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ทำให้ทุกคนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะรอบข้างคุณแม่เนี่ยหันมาใส่ใจในสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ตอนแรกทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวค่ะ แต่จากหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ไม่ว่าจะภัยพิบัติน้ำท่วมโลกร้อนทุกอย่างเลย เราก็รู้แล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนนะคะ ต้องให้ความสำคัญ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ที่มือเราเนี่ยค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือการที่ได้เห็นเด็กๆ เยาวชน ไม่ว่าจะน้องมียูเอง หรือว่า หลากหลายจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ได้มี passion ในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่ดีที่ได้ขึ้นไปแสดงจุดยืนความคิดเห็น แล้วก็ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมบนเวทีโลกนะคะสำหรับตัวคุณแม่เองเนี่ย นอกจากประทับใจภูมิใจในตัวน้องมียูมากๆแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณแม่ประทับใจมากๆ ก็คือตั้งแต่ที่ตอนอยู่ในคอปแล้วอะค่ะ ที่มีทั้งชาวต่างชาติมามาทัก ก็คือทุกคนจำ speech ของน้องมียูได้ โดยเฉพาะตัวเมล็ดพันธุ์เล็กๆ S E E D S Seeds นี่ค่ะ ที่ทำให้เราหมายถึงว่ารู้สึกว่าง่ายขึ้นในการที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของเรา ในตัวคุณแม่เองก็รู้สึกประทับใจว่าน้องมียูเนี่ยได้ปลูกเมล็ดพันธุ์เล็กๆนั้น นอกจากในเวทีโลกแล้ว ก็ได้ปลูกในจิตใจของคุณแม่แล้วก็คนรอบข้าง ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญ แล้วก็ร่วมกันใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ
I, and one of my most proudest moments was when I realized not only that I had just spoken on a world stage, but that I had inspired countless other children to do the same and to inspire countless generations.
สำหรับเคล็ดลับการเลี้ยงลูกนะคะ คืออ่าจริงๆคำถามนี้คุณแม่โดนถามเยอะมากนะคะ ในในในมุมคุณแม่นะคะอ่าคุณแม่คิดว่าเด็กทุกคนเนี่ยค่ะมีความเก่ง มีความสามารถ แล้วก็โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ เจเนเรชันหลังๆเนี่ยอ่าเหมือนที่คุณแม่เคยบอกน้องมีอยู่เสมอว่าจริงๆเนี่ย บางมีบางสิ่งที่คุณแม่ก็รู้ มีบางสิ่งที่น้องมีอยู่อาจจะรู้ดีกว่าคุณแม่ด้วยซ้ำแล้วก็มาปรับใช้กัน ถามว่าเคล็ดลับการเลี้ยงลูกของคุณแม่จริงๆก็คือเหมือนกับ เราเราใส่ใจอะค่ะ แล้วก็รับฟังทุกอย่าง รับฟังนี่คือรับฟังด้วยความจริงใจ เวลาที่ลูกมีอะไรก็คุยกับเรา แล้วก็ในมุมคุณแม่เวลาที่มีปัญหาหรือมีอะไรผ่านมาเนี่ย บางทีคุณแม่จะจะมานั่งคิดว่าอ่าถ้าสมมติว่าเราเป็นลูก เราเจอสถานการณ์นี้อยู่ เราอยากได้แม่แบบไหนที่จะจัดการสถานการณ์นั้น อย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออ่าคุณแม่รู้สึกว่าจริงๆก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไร แต่ละคนมีแนวทางของตัวเองในการดูแลลูกอย่างดีที่สุดอยู่แล้ว และที่สำคัญเด็กทุกคนเนี่ยค่ะ มีความสามารถ มีความเก่ง มีความพิเศษของทุกคนแล้ว สิ่งที่จะไม่ทำเลยก็คือการเปรียบเทียบเด็กนะคะกับทุกๆคน เพราะแม่รู้สึกว่า เด็กทุกๆคนเนี่ยเก่งแล้วก็ดีแล้วก็มีความสามารถในในจุดมุมมองที่ต่างกัน ไม่ได้อยากให้ให้เด็กๆเขาจะต้องเสียกำลังใจนะคะ แล้วก็เราก็เป็นทุกอย่างให้ลูกค่ะ ก็คือเป็นคุณแม่ เป็นเพื่อน เป็นพี่สาว คือบางครั้งเราก็อาจจะมีจุดที่ที่ที่คุยกันว่าจุดไหนเราโอเคซีเรียสนะ อย่างนี้ไม่ได้เลย จุดไหนโอเคเรามาแชร์แบ่งกัน แล้วก็ดูว่าไอเดียใครประมาณไหน แล้วก็ให้น้องก็ตัดสินใจเอง หรือจุดไหนที่เป็นฟรีอิสระ คุณแม่ก็ปล่อยไปเลย ก็คือจะมีหลักการประมาณนี้ โดยส่วนตัวคุณแม่เองนะคะ ที่ใช้กับน้องมียูมาตลอดก็คือการรับฟัง แล้วก็การสังเกตนะคะว่าของน้องเขาเนี่ยมีความสนใจหรือว่ามีความชอบที่จะ มี passion ในเรื่องอะไรนะคะ เราในฐานะคุณแม่ก็จะต้องส่งเสริมตัวสิ่งที่น้องเขาชอบ แล้วก็ passion นั้นเหมือนเราเดินทางอะค่ะ เราก็พร้อมที่จะเดินทางเคียงข้างลูกเสมอ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ลูกเขาหันมาเมื่อไหร่ เราก็จะรออยู่ตรงนั้นอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าลูกจะบินไปไกลขนาดไหน เราก็จะเหมือนเป็น คนที่คอย support อยู่ข้างๆเสมอนะคะ ด้วยความรักค่ะ ที่คุณแม่อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือ five one Talk Thailand นะคะ ที่ทำให้คุณแม่กับน้องมียูได้มีโอกาสที่ดีมากๆในหนึ่งในหนึ่งครั้งในชีวิตเลยนะคะ ที่ได้ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมที่บนเวที COP ยี่สิบเก้า นะคะค่ะ คุณแม่ก็อยากให้มีเวทีให้เด็กๆไทยเนี่ยค่ะได้ไป โชว์ความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ระดับเวทีโลกแบบนี้ตลอดไปค่ะ
And I would also like to thank five one Talk for this incredible opportunity, because I think that they really gave children the opportunity to have a voice and to express all of their unique ideas. And I believe that children are the basis and the change makers, and they are the beginning of a brighter future. And I think five one Talk really recognizes that and gives the opportunity to children to start being those change makers. And I think that that is just incredible.
สุดท้ายนะคะฝากถึงแม่ๆทุกคนค่ะ คือคุณแม่มนนะคะ รู้ว่าแม่ๆทุกคนเนี่ย รักแล้วก็ห่วงลูกยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองค่ะ คือความรักที่มีต่อลูกนี่คือความรักแท้เสมอค่ะ แล้วก็รู้สึกชื่นชมคนที่เป็นแม่ทุกๆคนเลยนะคะ คุณแม่อยากจะบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ มันก็จะมีสิ่งเร้ามากมาย ที่อาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกว่าเราจะต้องทำหลาย ๆ หน้าที่ แต่คุณแม่รู้สึกว่าถ้าเรามีความเข้าใจ มีความรักให้กับลูกเราอย่างแท้จริง แล้วก็เหมือนกับใส่ใจสนใจทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันก็จะสามารถที่จะผ่านไปได้อย่าง smooth และที่คุณแม่อยากจะฝากบอกคุณแม่ทุกๆคนนะคะ ก็คือเวลาที่เราเป็นคุณแม่นะคะ เรามักที่จะทุ่มเทให้ลูก ทุ่มเทให้ครอบครัว แต่คุณแม่รู้สึกสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรักแล้วก็ทุ่มเทเวลาให้ตัวเองด้วยค่ะ เพราะคุณแม่เชื่อว่าถ้าคุณแม่เองมีความสุข เวลาที่เราส่ง positive energy ออกไปให้ลูกเราเนี่ยค่ะ ลูกเราเราก็จะเลี้ยงลูกอย่างมีความสุข แล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไร เราก็จะผ่านไปได้อย่างดีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องมียูมีอะไรจะฝากถึงน้องๆคนเก่งที่เข้ารอบ Finalist ทั้ง สิบ คนไหมคะ
I just wanted every each and every one of you to know that no matter what the result is, everybody who is a finalist and who even entered this competition is a champion in their own right. And every one of you has a fire within you. And if all of you combine that fire and collaborate and use that fire, you can light up the world because you have the ability to create change and you have the ability to make waves, waves that inspire this world and improve the world. Each and every one of you are stars, because while stars may seem small and tiny at first when you first look at them, when you look closer, you see that they actually have so much power, so much light, and so much energy in, inside them, and that energy can change the world. So keep shining and keep trying your best.
ขอบคุณ ไฟว์ วัน Talk นะคะสำหรับโอกาสดีๆค่ะ หวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะเป็นผู้โชคดีนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆแบบน้องมียูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ